ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย คราวที่แล้วมาจบถึงกสิณ ในด้านของ ฌานที่สาม ตอนนี้ก็มาพูดกันถึงฌานที่สี่ เมื่ออารมณ์จิตทรงถึงฌานที่สามแนบสนิทมีอารมณ์ดีแล้ว จิตก็ก้าวเข้าถึงฌานที่สี่ สำหรับฌานที่สี่นี่จงรู้อารมณ์ไปด้วย อารมณ์นี่เหมือนกัน อารมณ์ฌานนี่จะเป็นกสิณนี่จะเป็นกรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็ตามให้ทราบว่ามีอารมณ์เสมอกัน อย่างเดียวกันไม่มีอะไรแตกต่างกัน ต่างกันแต่เพียงว่าจริยาหรืออาการของกรรมฐานกองนั้นๆมีปรารภอะไรเป็นสำคัญเท่านั้นเอง เมื่อจิตก้าวเข้าถึงฌานที่สี่ ตอนนี้ความสวยสดงดงามของกสิณจะมีมากขึ้น ความจับใจในอารมณ์จะมีมากขึ้น ตอนฌานที่สาม จิตแยกออกจากกายมาก จนกระทั่งมีความสัมผัสทางประสาทรู้เกือบจะไม่รู้สึก คือมีลมน้อยเต็มที แล้วก็มีการสัมผัสจากประสาทหูน้อยมาก แม้แต่เสียงดังเครื่องกระเยเสียงอะไรทั้งหมดได้ยินเพียงแว่วๆเท่านั้น ตอนนี้ไม่ใช่หมายความว่าทำหูดับ และทำอาการประสาทดับความจริงเรื่องของทางร่างกายนี่เป็นโรงจักรกล มันจะมีความรู้สึกอยู่เป็นปกติมันจะทำงานของมันตามปกติมันไม่ได้หยุดงาน ถ้ามีความว่าร่างกายหยุดงานแล้วก็ผิด จากกลในร่างกายถ้าหยุดงานเมื่อไรร่างกายมันก็สลายตัวพังเมื่อนั้น ก็ต้องเป็นอันว่า เราต้องมีความรู้สึกว่าเสมอว่าตอนนี้จิตมันแยกออกจากกายจิตคือไม่รับทราบเรื่องของประสาทมากขึ้น มาถึงฌานที่สี่นี้จิตกับประสาทแยกกันเด็ดขาด ไม่รับทราบเรื่องราวของประสาททั้งหมด การสัมผัสใดๆในเรื่องประสาทจะไม่มีสำหรับจิต ตอนนี้ยุ่งแล้วมั้ง บางทีท่านจะคิดว่าไม่ตายไปเลย ก็บอกแล้วบอกว่าจิตนั้นมันยังอยู่ในร่างกาย หรือยังไม่ได้บอกเพิ่งจะบอกนะ ให้รับทราบว่าจิตเนี่ยมันยังอยู่ในร่างกายมันยังไม่ได้ไปไหน แต่ถ้าว่าจิตมันไม่รับทราบทำไม่รู้ไม่ชี้ ที่ เหมือนกับคนที่นั่งอยู่ภาคพื้นดิน ถ้าเรามีบ้านหลังคามีอาคารมีเสาสูงพื้นข้างบนเป็นบ้านชั้นเดียว ถ้าเราอยู่บนบ้าน ถ้าลมพัดมาหนักๆบ้านหวั่นไหวเรารู้ นี่สมมติว่าเรามานั่งใต้ถุนบ้าน นั่งที่พื้นแผ่นดินลมพัดหนักๆสักเท่าไรก็ตามเราไม่รู้สึกว่าสะเทือน แต่ความจริงเราก็ยังไม่ไปพ้นจากบ้านเราอยู่ในบ้าน หรือมีอาการอีกอย่างหนึ่งถ้าเราอยู่ในบ้านนอนหลับสนิท บ้านหวั่นไหวคนเสียงเอส่งเสียงเอะอะโครมครามเท่าไรก็ตามขณะที่หลับสนิทเราไม่ได้ยินเสียง เราไม่รู้ความหวั่นไหวของบ้าน แต่ว่าเราก็ยังนอนอยู่ที่นั่นในบ้านเราไม่ได้ไปไหน ข้อนี้มีประมาณชั้นใดแม้กำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่เข้าถึงฌานสี่ก็เหมือนกัน มีความรู้สังเกตได้ง่ายๆอยู่สองอย่าง สำหรับภาพกสิณนั้นไม่ต้องห่วงแพรวพราวสวยสดงดงามมีจิตทรงตัว มีอารมณ์โพรงเหมือนกับแสงสว่างมากๆภายในจิต มีความรู้สึกมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ทุกอย่าง ไม่ใช่อาการหลับ จิตที่เข้าถึงฌานในจงอย่าคิดว่าหลับไม่ใช่หลับ จิตมีสติสัมปชัญญะดีทุกอย่างแต่ว่าไม่รับทราบเรื่องของกาย ตอนนี้ พอจะเริ่มความเข้าใจได้ยัง แม้แต่ลมหายใจเข้าออกที่หายใจเข้าหายใจออกอยู่เราก็ไม่รับทราบ มีความเข้าใจไหม ในเมื่อเราไม่รับทราบเรื่องของกายทั้งหมดมาอารมณ์มันก็เป็นสุข อย่างนี้เขาเรียกว่านิรามิสสุขไม่ใช่สามิสสุขเหมือนเมื่อสมัยที่ทรงปีติคือฌานที่สอง หรือว่าฌานที่สามฌานที่สองยังมีปีติฌานที่สี่ฌานที่สามยังมีสุข สุขตัวนั้นก็เป็นนิรามิสสุขเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่สงบสงัดเท่ากับความสุขที่ปราศจากการสัมผัสทั้งหมด นี่ต้องเรียกว่าเป็นนิรามิสสุขเป็นพิเศษ จะพูดยังไงดี พูดว่าเป็นอัพยากฤตดีไหมคือไม่รับทั้งซ้ายไม่รับทั้งขวาอย่างนี้ดีกว่า ถูกต้องกว่า คือก็อาการของความทุกข์ความรู้สึกของความทุกข์ก็ไม่รับ ความรู้สึกของความสุขที่มีการสัมผัสอารมณ์ก็ไม่รับมีอารมณ์เฉย สงัดถ้ามีอาการโพรงมีสภาพตื่นอยู่ตลอดเวลา อย่างนี้เป็นอาการของฌานที่สี่ ตอนนี้เห็นจะไม่ต้องพูดกันมากเพราะอธิบายกันมามากแล้ว มาพอถึงฌานที่สี่นี่บรรดาท่านพุทธบริษัท จะต้องฝึกฝนกสิณและสมาธิจิตให้ทรงตัวจริงๆ นี่เรียกว่าจบรูปฌาน การทรงตัวก็ตามที่กล่าวมาแล้วนี่ว่ากันทุกอิริยาบถ แล้วก็ทุกสถานที่ไม่ว่าสภาวะเช่นใดสถานที่เช่นใดจะมีอาการอย่างในของกาย กายจะเจ็บจะป่วยจะเมื่อยจะล้าจะอะไรก็ตามคำอ้างข้อนี้ไม่มีสำหรับผู้ทรงฌาน ในขณะที่เราต้องการจะเข้าฌานเมื่อไรมันต้องเข้าได้ทันที ขออย่าลืมข้อนี้นะ กำลังใจต้องมีความเข้มแข็ง ทุกอาการทุกอิริยาบถของร่างกายใช้ได้ทุกขณะ แล้วก็จะทรงเวลานานเท่าไรก็ได้ตามอัธยาศัยเรื่องทรงนานของฌานสี่มีความสำคัญ เพราะเราจะก้าวอารมณ์เข้าไปสู่อารูปฌานแล้ว ตอนนี้สำหรับฌานนี้จบรูปฌาน แต่ว่าเมื่อจบแล้วจะไปเลิกไม่ได้ รูปฌานนี่คือว่าฌานโลกี ท่านคลายตัวเมื่อไรท่านลงนรกเมื่อนั้น และจงอย่าเป็นผู้มีความประมาท อย่าคิดว่าเราได้ฌานแล้วก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ระวังในการเจริญกสิณอารมณ์รู้มันย่อมปรากฏ ถ้าทรงฌานแบบนี้ได้แคล่วคล่องอารมณ์รู้มันปรากฏถึงเราไม่อยากจะรู้มันก็จะรู้ได้ แต่ก็ไม่เสมอกันไปเพราะว่าพระพุทธโฆษาจารย์ที่รจนา พระพิสุทธิมรรคท่านบอกว่า คนที่ได้ฌาน 4,000 คน จะได้ทิพยคุยานสักหนึ่งคนก็แสนยาก แต่สำหรับอาตมาเองมีความรู้สึกว่า ถ้าเรามีอิทธิบาทสี่ครบถ้วน เรื่องทิพยคุยานมันก็กล้วยสุกคือกล้วยน้ำว้าสุก ไม่ใช่กล้วยตานีสุก เป็นของที่มีอะไรไม่หนักสำหรับจิตของเรา ในเมื่อจิตเราทรงฌานพร้อมด้วยอิทธิบาททั้งสี่ประการคำว่าไม่สำเร็จผลที่เราต้องการไม่มี เนี่ยอาตมาไม่ได้พูดเองไม่ได้สร้างขึ้นมาเองความรู้นี้เป็นความรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วว่าคุณเครื่องที่ให้สำเร็จความประสงค์ทุกอย่างเรียกว่าอิทธิบาทสี่อิทธิบาท มีสี่อย่าง คือฉันทะความพอใจ วิริยะมีความเพียร จิตตะมีจิตใจจดจ่อวิมังสาใช้ปัญญาเป็นเครื่องใคร่ครวญ ก็ไม่จำเป็นต้องสอนกันมากคนขั้นระดับนี้แล้ว ในเมื่อเข้าถึงฌานสี่ได้แล้วมัดฌานสี่ให้อยู่กับจิต อารมณ์ที่เราต้องการจริงๆก็คือฌานสี่เป็นสำคัญทรงมันไว้ตลอดเวลา ตื่นนอนขึ้นมาใหม่ๆยังไม่ออกทรงฌานสี่ให้มันเต็มระดับ จนกว่าเวลาที่เราต้องการ อย่าลุกไปทำงานเมื่อจะไปทำงานเราก็อย่าทิ้งฌาน อย่างเลวที่สุดจัดจิตจับไว้ในอุปจารสมาธิในระหว่างที่คุยกับเพื่อนและในระหว่างที่ทำงาน พอวางงานว่างจากการคุยกับเพื่อนปรารภกับเพื่อนหรือสัมผัสกับคน จิตอย่างน้อยจับจิตทรงฌานสี่ คือเลวที่สุดก็ให้ทรงปฐมฌานคือฌานที่หนึ่งหรือฌานที่สองไว้ ขึ้นชื่อว่าฌานนี้เราจะไม่ยอมให้ว่างจากจิตเลยในขณะที่เราตื่นอยู่ ไหวไหม ต้องไหว เพราะเราจะเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณนี่มันต้องไหว <coughs> นี่เขาบอกว่าอีกนิดหนึ่งว่า อย่าลืมนะว่าอาตมาพูดตามแบบ อาตมาไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่ใช่เป็นผู้สร้างธรรมะ มักจะนำไปโฆษณากันอยู่เสมอ ว่าอาตมาเป็นอย่างนั้นบ้างเป็นอย่างนี้บ้างไอ้เรื่องไปว่าเนี่ยไม่ได้หนักใจไม่ได้ตกใจนัตถิโลเกอนินทิโต คนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก แต่บางทีท่านที่วิพากษ์วิจารณ์ยังไม่เคยเห็นหน้ากันเลย ยังไม่เคยพบกันเลยท่านก็วิพากษ์วิจารณ์ด่า คนที่ไม่เคยเห็นทะเลอยู่แต่ในป่า ถ้าจะมาคุยเรื่องทะเลให้ฟังมันจะถูกต้องหรือ คนที่อยู่แต่ในทะเลตลอดเวลาไม่เคยเห็นฝั่งน้ำไม่เคยเห็นป่าแล้วมาคุยเรื่องป่าเรื่องฝั่งบนบกมันจะถูกต้องหรือยังไง นี่เป็นอันว่าไม่ถูกไม่ต้อง อาตมาไม่ว่าอย่างไรหรอกเกรงว่าใจของท่านจะมีกิเลสจะมีนิวรณ์เท่านั้น คือกิเลสแต่มันมีอาตมาก็ยังมีกิเลส กิเลสเวลานี้ก็คือกิเลสฟุ้ง บันทึกเสียงบรรจุความรู้ในพระพุทธศาสนาเพื่อบรรดาท่านพุทธบริษัท อย่างนี้เราจะเรียกว่ากิเลสก็ได้ กิเลสตัวไหนล่ะกิเลสตัวอยากให้ท่านทั้งหลายมีความเข้าใจในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ได้ว่าการบันทึกหรือการทำหนังสือนี่ก็ยังไม่รับรองว่าจะมีความรู้ครบถ้วนเพราะอาตมาเองมีความรู้ไม่ครบถ้วนในพระพุทธศาสนา แต่เป็นแต่เพียงว่าได้เคยศึกษามาในกรรมฐาน40และเคยศึกษามาในมหาสติปัฏฐานสูตร สองอันนี้และสองอย่างนี้รู้สึกว่าเป็นหลักของจิตศึกษามาพอสมควร ไม่ใช่ศึกษามาในระดับดีเต็มที่ไม่ใช่อย่างนั้นเอาแค่พอรู้เท่านั้นพอมีความเข้าใจอยู่บ้าง ฉะนั้นคำแนะนำใดๆที่อาตมาแนะนำไปไม่ใช่เป็นเรื่องความสามารถของอาตมาทั้งหมด แต่จะเอาความสามารถกันจริงๆก็มีอยู่นิดเดียวในคำอธิบายทั้งหมดนี้ นอกนั้นเป็นความสามารถขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ้าง เป็นความสามารถของพระบรรดาพระพุทธสาวกบ้าง เป็นความสามารถของครูบาอาจารย์บ้าง เป็นความสามารถของเพื่อนที่ร่วมการปฏิบัติบ้างเอามารวมกัน และอธิบายให้บรรดาท่านทั้งหลายฟัง ตอนนี้เมื่อจิตเข้าถึงฌานสี่แล้วทรงตัวดีอย่าลืมต้องให้ทรงตัวดีจริงๆใช้อารมณ์กสิณจับภาพกสิณเมื่อไรก็ได้ เราก็มาเริ่มอรูปฌานกันต่อไป ในช่วงนี้ที่เราจะปฏิบัติเพื่อรูปฌานเพื่อเป็นอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณ ก็จงอย่าไปยุ่งกับเรื่องขวิชาสามอภิญญาหก อย่าไปยุ่งกับแสงสีและการรู้ต่างๆเมื่ออยากจะรู้ก็รู้ไปแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาเดินทางรุดต่อไป ถ้าหันไปเล่นกับความรู้ในด้านของทิพย์จักขุญาณ คือสามารถเห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นพรหมได้ และไปยุ่งกับเรื่องความเกิดความตายของคน คนที่มาเกิดสัตว์ที่มาเกิดมาจากไหนเรารู้ได้หมด ตายแล้วไปไหนเรารู้ได้หมด แล้วก็ไปยุ่งกับอารมณ์ของจิตของตัวและอารมณ์จิตของบุคคลอื่น ว่าอารมณ์จิตของตัวเนี่ยควรจะรู้แต่อารมณ์จิตของบุคคลอื่นอย่าไปรู้ ไปรู้เข้ามายุ่งมันไม่ใช่ภาระของเรามันเป็นความดีความชั่วอะไรของเขาก็เป็นเรื่องของเขา เนี่ยเจโตนี่ปุเพนิวาสานุสติญาณ การรู้เรื่องการถอยหลังชาติต่างๆของเราอันนี้ควร แต่ว่าอย่าหลง ก้าวหน้ากสิณต่อไป อตีตังสยานอนาคตังทยานรู้เรื่องราวในอดีตของบุคคลและวัตถุ เรื่องรู้เรื่องราวของอนาคตของบุคคลและวัตถุและของเราควร แต่อย่าฟุ้งของบุคคลอื่นอย่ายุ่ง ยถากรรมตายานคนและสัตว์ทั้งหลายที่มีความสุขความทุกข์เพราะอะไรเป็นเหตุ เรื่องของชาวบ้านอย่ายุ่งในเรื่องของตัวควรยุ่งยุ่งแล้วอย่าฟุ้งอย่าติด เมื่อยุ่งแล้วก็ใช้อารมณ์ยอมรับนับถือกฎของกรรมจิตใจมันก็มีความสุข เวลาเราเจริญฌานได้เต็มที่ได้สมาบัติ8แล้วจะได้เป็นพระอรหันต์ในแบบสบายๆต่อทีนี้ไปก็มาจับ อรูปฌาน ว่าอรูปฌานนี้ต้องมีกสิณเป็นภาคพื้น ถ้าไม่มีกสิณเป็นภาคพื้นแล้วท่านไม่มีโอกาส จะศึกษาอรูปฌานได้อรูปฌานก็คือทรงอยู่ในฌานสี่นั่นเอง <coughs> ไม่มีฌานห้าฌานหกฌานเจ็ดฌานแปด แต่ว่าที่เรียกเป็นสมาบัติแปดก็เพราะว่า รูปสมาบัติ คือสมาบัติที่ยึดรูปเป็นสำคัญสี่ แล้วก็สมาบัติที่ไม่ยึดรูปเป็นสำคัญสี่ รวมเป็นสมาบัติแปดแต่ฌานมันก็มีแค่สี่ ฌานที่ใช้กันส่วนมากก็เป็นรูปฌาน เวลาที่จะตายก็ใช้รูปฌานออกถอนตัวออกจากกาย ไม่ได้ใช้อรูปฌานถ้าใช้อรูปฌานไปเป็นอรูปพรหมไม่เป็นเรื่อง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันต์กันทั้งหลายก็ดีที่ท่านนิพพาน ที่ได้ตั้งแต่ฌานสี่ขึ้นไปท่านมาออกจากฌานสี่ ที่สมเด็จพระมหามุนีคลายไปเรือเดินเรื่อยไปถึงฌานแปดแล้วมาหยุดอยู่แค่ฌานสี่ในรูปฌาน คือเข้าอารูปจบเป็นสมาบัติแปดแล้วมาหยุดแค่สมาบัติสี่ส่วนรูปฌานนี้ออกตรงนี้ เพราะว่ายังไงยังไงก็ตามเป็นรูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดีก็มีกำลังเท่ากัน ตอนนี้ก็ไม่ต้องนั่งอธิบาย อันดับแรกแล้วก็จับอรูปฌานต้น คือหนึ่งอากาสานัญจายตนะ วิธีจับเขาจับยังไงเอาภาพกสิณทรงตัวขึ้นก่อน ดูภาพกสิณตอนนี้มันคล่องแล้วเนี่ยไม่มีอะไรลำบากนึกภาพกสิณปรากฏ จิตกำหนดขอให้ภาพกสิณนี้หายไป เพราะภาพกสิณยังจัดเป็นรูป ถ้าเรายังติดอยู่ในรูปอยู่เพียงใดเราก็มีความสุขแล้วก็มีความทุกข์ เรามีความหิวเรามีความกระหายเรามีความเร่าร้อนเรามีความลำบากกายลำบากใจ เนื่องในการสัมผัสใดๆก็ตามทีก็เพราะรูปกายนี้เป็นสำคัญ ท่านที่เจริญอรูปฌานสำหรับพราหมณ์นั้นก็เพราะเกลียดในรูป เพราะเห็นว่าการมีรูปมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ การมีรูปไม่ใช่เป็นปัจจัยของความสุขความทุกข์ต่างๆมันเกิดมาจากรูป จึงได้หาทางหนีรูปเสียเราไม่ต้องการรูปต่อไปในเมื่อเราไม่มีรูปแล้วความหนาวมันจะไปชนกับใคร ความร้อนจะชนกับใครมันก็ชนรูปเราไม่มีรูปแล้วมันก็ไม่ชน ความหิวความกระหายความป่วยไข้ไม่สบายการแก่การตายมันอาศัยรูปทั้งนั้นรูปมันเป็นแต่จิตมันไม่ได้เป็น นี้ท่านจึงเกลียดในรูปกันเสียทั้งหมด ไม่ว่ารูปอะไรทั้งหมดท่านไม่สนใจ จึงหาทางว่าทำยังไงเราจึงจะไม่มีรูป ก็ไปยึดอารมณ์ว่ามโนปุพพังคมาธัมมามโนเสฏฐามโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐสุดสำเร็จด้วยใจ นี่การที่เราจะไม่มีรูปเราก็ต้องใช้ใจไม่ติดในรูประวังให้ดีนะ อรูปฌานนี่ใกล้วิปัสสนาญาณมากพลิกแผลบเดียวขยับนิดเดียวเข้าชนวิปัสสนาญาณเลย วันนี้จะว่าถึงอากาสานัญจายตนะ เมื่อตั้งภาพกสิณขึ้นแล้วเพิกภาพกสิณให้หายไป มีความรู้สึกในใจว่าเราต้องการอากาศ คิดว่าอากาศนี้หาที่สุดไม่ได้ตามแบบ มันกว้างใหญ่ไพศาล นี่ตามแบบนะ ท่านบอกว่าอากาศนี่กว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดไม่ได้แล้วก็พิจารณาว่าอากาโสอากาโส แต่ว่าอาตมาคิดว่าถ้าเล่นตามนี้แล้วก็มันก็แบบเจริญกรรมฐานธรรมดา คือไม่มีความสำคัญอะไรมาก ถ้าเราจะคิดกันไปทีตามด้านของการปฏิบัติเมื่อกี้นี้พูดถึงด้านปริยัติ ในด้านการปฏิบัติเขาก็ทำกันอย่างนี้ แต่ว่าอารมณ์จิตของเรามองเห็นอากาศเป็นสภาพว่างฉันใด ก็มีความรู้สึกว่าร่างกายของเรานี่ไม่ช้ามันก็สลายไปมันก็มีสภาพว่าง และเราก็ไม่ต้องการในร่างกายของเราเสียทั้งหมด ไอ้สภาพที่เป็นตัวเป็นตนอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราต่อไปอีก เราจะมีสภาพเหมือนอากาศคือจิตที่ลอยอยู่ในอากาศเฉยๆจะไม่มีขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อันนี้ไม่อยากจะอธิบาย ยุ่งสำหรับคนไทยเพราะเป็นภาษาแขก ว่ากันง่ายๆก็คือรูปกายนี่จะไม่มีอาการทรงตัวไม่ปรากฏอีกสำหรับเรา ดวงจิตดวงนี้จะไม่จับรูปใดๆทั้งหมดจะเป็นรูปของสัตว์เดรัจฉานก็ดี รูปของคนก็ดีรูปของเทวดาก็ดีรูปของพรหมก็ดีไม่ต้องการ เรามีความต้องการอย่างเดียวคืออยู่เฉยๆในอากาศ จิตนี้ทรงให้เป็นเอกคตารมณ์กับอุเบกขารมณ์ของฌานสี่ ลืมบอกไปว่าฌานสี่นั้นมีอารมณ์อยู่สอง คือว่าเอกคตารมณ์มีอารมณ์เป็นหนึ่ง จับในภาพของสมาธิของกสิณโดยเฉพาะ แล้วก็แถมอุเบกขารมณ์เข้ามาวางเฉยไม่ต้องการสิ่งใดๆไม่ต้องการการสัมผัสใดๆทั้งหมด ไม่รู้เรื่องของการสัมผัสยุงจะกินลิ้นจะกัดไม่มี ไม่รู้เรื่องใครพูดใครจาไม่รู้เรื่องลมหายใจเข้าออกก็ไม่รู้เรื่อง แต่หากว่าท่านจะถามไม่บอกว่าถ้าถึงฌานสี่แล้วท่านที่ทรงฌานถึงฌานสูงยุงกินลิ้นกัดไม่รู้เรื่องใช่ไหมก็ต้องตอบว่าใช่ ถ้าถามว่าไอ้โรคไข้เลือดออกโรคไข้มาลาเรียมันไม่เป็นเลยก็ต้องตอบว่าไม่เป็น ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะยุงมันไม่กินลิ้นมันไม่กัด เจ้ายุงเจ้าลิ้นนี่มันเห็นเรามีสภาพเป็นคนตาย อวัยวะในร่างกายเนี่ยเมื่อจิตไม่ใช้มันมันก็ทำงานน้อยมันก็เครื่องยนต์ที่วิ่งฟรีเฉยๆมันไม่มีความหนักมันก็วิ่งเบาๆพอที่จะทรงตัวของมันได้เท่านั้น กำลังกายมันไม่หนักเลือดมันก็ไหลช้าเกินไป กำลังกายทุกส่วนมีความสุขเพราะมันไม่เหน็ดไม่เหนื่อย นี่เมื่อเลือดไหลช้าเกินไปความไหลของเลือดช้าเจ้ายุงมันก็โดดไปไม่พอกิน นี่เจ้ายุงเจ้าเหลือบมันดูดไม่พอกินมันก็เลยไม่กินรวมความว่าท่านที่ทรงฌานสี่อยู่หรือฌานสาม ขอยืนยันว่ายุงไม่กินแน่ ไปนั่งอยู่ที่ไหนก็ตามเถอะ ให้ยุงมากขนาดไหนก็ตามพวกไล่กันออกไฟท่านพวกนี้นั่งเฉยๆถามว่าเอามาจากตำราไหนอันนี้บอกว่าไม่ใช่ตำราจากคนที่เขาทำได้แล้ว เพราะคนที่เขาทำได้แล้วมีสภาพอย่างนั้น ยุงกินลิงกัดตายพวกเรานั่งฟังหลวงพ่อปานพูด เราปัดยุงกันกับแย่สมัยนั้นไม่มีมุ้งลวดแต่หลวงพ่อนั่งเฉยตลอดเวลา เราไปกันนานๆเข้าท่านถามว่ายุงกินแล้วลูกบอกว่ายุงกินครับ ท่านยิ้มท่านก็บอกว่าพวกเธอยังหนุ่ม เลือดหวานเนื้อหอมยุงมันจึงชอบฉันไม่คนแก่ซะแล้วนี่ ยุงมันก็เลยไม่กินลิ้นมันก็เลยไม่กัดเพราะเลือดมันก็ขม แล้วมีรสเปรี้ยวมันไม่อร่อย ไม่ใช่ตัวเองก็มีกลิ่นเหม็นอะไรสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย มองดูเวลาที่จะคุยกันก็หมดเสียแล้วในตอนนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี